ไปซื้อแปรงสีฟันอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนให้ป้าใหม่ จ่ายตังค์แล้วมาแต่ตัวต้องเดินเข้าไปเอาอีกรอบหนึ่งเนี่ย สุดยอดลืม <laughs> Kan du vise den til hva? Du glemte det.
Jeg glemte den. Glemte å ta den. <laughs>
ลุงแกกลับเข้าไปอีกรอบเพราะว่า ตอนแรกเราดูราคามันอยู่ที่220โคน แต่พอจ่ายตังค์มาดูเมื่อตะกี้มัน300โคนก็เลยบอกว่าเข้าไปดูใหม่สิถ้า300โคนน่ะมันแพงกว่าคาสู่ชัน เออ เราคิดว่าที่นี่ถูกที่สุดถึงได้มาซื้อที่นี่ไงเพราะดูราคามา3ที่แล้ว คอยดูกลับออกมาสิว่าจะราคาเท่าไหร่แน่ เข้าไปนานมากเลย มาแล้วดูสิได้ราคาเท่าไหร่ Hva skjer?
Ja.
Hvor mye koster det?
209.
209.
Ja, men hun, du skjønner, hun hadde problemer i kassa, vet du, det sto lang kø, ikke sant? Og så gjorde hun feil.
อ๋อ det er 209 สรุปแล้วได้ราคา209โคนไม่ใช่300
<laughs> Og så fikk jeg igjen.